จริงเราอัดขั้นตอนแล้วไปพากย์เสียงใส่ก็ได้นะเดี๋ยวกูพากย์ให้
ไม่ก็เปิดอันนั้นมาให้มันเด้งใส่มือก็ได้
เกิน
เออได้นะ
ก็ได้ไง
เออก็ได้อยู่
ก็ใช่
ใช่
มันเป็นยางได้
ตัดตัดตัด
อันเนี้ยมันจะไปชำต่อได้ที่บ้านนะลูกถ้าบ้านใครมีที่อ่ะ
อ๋อบ้านหนูมี
เนี่ย นี่ตัดให้มันเหลือตรงเนี้ยแล้วเอาเนี่ยยัดลงดินเลยอ่ะ แล้วหนูก็จะได้แบบทำพันธุ์ได้เผื่อปีนงปีหน้าเราติดเข้าไปในโผฟอยได้อีกปีอ่ะ โอ
ไปไป้
นะคะชาว่าน ชารางจืดจากสามสาวนะคะ สามสาวก็จะมีสาวน้ำ
แยกไปนะอันไหน
สาวแฮมสาวฝ้ายนะคะ ว่าที่เภสัชกรหญิงนะคะ ว่าชานี้จะถอนพิษ
อันนี้ไปดีละ
ได้ดีแค่ไหน
เดี๋ยวไว้ฐานไหนนะ
อืม
ใช่เอาใบขนาดที่ สมบูรณ์ ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไป
มีไหม
ล้างเสร็จก็คัดเลือก
มีอันนี้มันเกือบดี
ก็ทิ้งเลย
เอาวางไว้ตรงนี้ลูกเดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ถุงใหม่
นิดนิด
แล้วพรุ่งนี้เนี่ยในส่วนของการตากถ่ายบ้านใครดีนะ บ้านใครลูกจะต้องถ่ายเก็บไว้หน่อย หมายความว่าเราทำตรงนี้เสร็จต้องถ่ายด้วยอ่ะ
อืม
ตอนนี้กำลังทำอะไรนะคะคุณน้ำ
ตอนนี้กำลังหั่นใบหลังจืด
ว้าย ทำไมมีสีแดงมาด้วย โอ้ย หั่นนะคะตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
หั่นใบหลัง
หั่นใหญ่โตมาก สรรพคุณน่าจะออกมาเร็วใช่ไหมคะ
ขี้ก่อน <laughs> ขี้ใบหลัง
เราล้างเสร็จแล้วเราก็มาหั่นนะคะ
ขี้ คลี่
แล้วก็ไป ตากแดดจนแห้งสนิท ประมาณ 2-3 วันนะคะจะไปตากแดดที่บ้านของ
คุณปุ้ย
แฮมครับ
คุณแฮมนะคะ แล้วเราจะเอามา ปั่นกันได้วันไหนนะคะเนี่ย
อีก3-4 วันก็น่าจะเอามาปั่นได้เก็บ
วันพุธพฤหัส มาค่ะ
พฤหัส แต่พฤหัสมิดไม่อยู่นะเอาวันพุธได้ไหม
เรามีถ่ายเรามีด้วย
อ้าว ไม่เป็นไรไปละมัน
เราแบบชิว
ชิลมากเลย
ชิว
ในภายในสัปดาห์นี้เนาะ
เรา
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ค่ะ นึกว่าทำยูทูบเบอร์
ว่ะเอาไหมไลฟ์สดไหม
ใคร
ตอนนี้500 กรัม 509 กรัม
โอ้เดียว อยู่กับแม่อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรแค่นี้แหละ
แล้วก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ กำลังตาก
<laughs> อันนี้เป็นขั้นตอนการตากนะคะ เราจะตากทั้งหมด 500 กรัม และเราจะมาชั่งดูว่าหลังจากที่มันแห้งแล้ว มันจะเหลือกี่กรัมนะคะ
โอเคค่ะแล้วก็ตากในอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ
50 องศาค่ะ ตากในอุณหภูมิที่ 50 องศา
หรือว่าอุณหภูมิทั่วไปนะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ก็จะมา อะไรนะคะ
ทำการชั่ง
บรรจุมาชั่งดูแล้วก็มาบรรจุ
มาชั่งดูก่อน แล้วก็บรรจุใส่ถุงใส่ชานะคะ แล้วก็มาชั่งดู แล้วก็เอามาลองทำเป็นน้ำชาค่ะ
แล้วก็ไปทดสอบ ความพึงพอใจต่อนะคะบ๊ายบายค่ะ